ครับสวัสดีครับ PHAN channel ครับผม ตกแรงมากว่า ทีมงานว่าอยากกินไข่มดแดงว่าซั่น นี่ มีห้างมดแดงอยู่ข้างบ้านนะเด้พี่น้อง อยู่ต้นบักเขียบ เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับว่ามันสิ มีไข่มีนั่นบ่ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เป็นภาพพี่น้องไปสั่นไข่มดแดงเด้อ
ไป
ไหนมันอยู่ไหน ออกนี่เลยแล้ว
เอาคู่ว่างใต้ห้าง
มีห้างมดแดง
เอากับคู่ว่างไว้ใต้ห้างเอาน้ำออกอีกน้ำไหลพูด
ห้างมดแดง
เออเอาวางใต้ห้างมันไหมเออพอเอาลงด้วยบาท
มีบ่
มี
นี่
เออมีไข่พี่น้อง
มด
มีไข่อยู่ <laughs> มีไข่พี่น้อง มีไข่อยู่ด้วยเหรอ เออ
ต้นไอ้ทางต้นห้องเด็ก ต้นทางต้นห้องยังหลายต้น
ต้นไม้เขย่าเขย่าซูมเข้าไป ให้มันเห็น
เสียงไข่ ตกปกๆเลยวะ
มีไข่วะ
เออเสียงมันตกใส่เนี่ยปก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 ดู
นี่ต้นดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยได้ครับ เอามาปลูกไป เอามาปลูกไว้ขุดในปรุงในป่าก็เอามาปลูกไว้
ดอกกระเจียว
ต้นดอกกระเจียวทั้งนั้นดอกกระเจียวขาวได้ไหมน้อง ทั้งเบิดเลยเลย
มันนั่นจุ่มเท่ที่ไหนเนี่ยกินเบิด
มีไข่อยู่ ไข่ตรงอยู่ พุ่มไม่หนาบ้านนะ
แม่นบ่บ่แม่นมากไอ้มูที่เอามาปล่อย
เนี่ยพุ่มต้นตำนี่บ่
มีเล็กฟันแล้ว
ต้นม่วงพุ่นเฮา
อยู่มองพี่ที่ยาห้าง
มาเบิ่งต้นม่วงอีกพุ่น ก็ได้หลายอยู่ที่นี่ ข้างล่างเยอะเลยอะ ปลาเขายังเหลืออยู่บ่ ต้มเลย นี่ ไม่แง่ก็กระปุก
จุ่มซื้อน้ำยาปลูกผมป่ะ น้ำยาปลูกผม
อ๋อ เป็นเฮ็ดเป็นแม่เฮ็ดละเฮ็ด
เป็นลายฟุตบอล
วัน
เออโคตรเท่อะ
เฮ็ดเป็นแบบโรนัลโด
ลองไปตัดที่ร้านอะแล้วบอกเขาว่าลายฟุตบอล
ต้นปีบนี่ล่ะมื้อนั้น
ขอตรงเป๊ะๆ
ใส่ต้มปลาเด้อพี่น้องใส่ต้มปลาคอ ปลาคอที่เขาไปบ้านแหมากันนั่นแหละครับ ต้มปลาคอกินข้าวแลง มื้อนี้ถือว่าได้พักผ่อนเต็มที่นะครับตอนเช้า ก็ พายายเล็กออกไป ต่อ border pass นะครับท่านสิเฮ็ดเทิง border pass เทิง วีซ่าบ่แม่นวีซ่าครับเป็นพาสปอร์ต พาสปอร์ตเล่มหนึ่งแล้วก็ border pass เล่มหนึ่งนะครับ ใส่ ใน4-5ด่านที่เขตจังหวัดสระแก้วนะครับผมไอ้ตัว border pass เล่มเขียวนี่มันเบิดก็เลย พอดีนั่นแหละ ก็บ่ได้งานก็แล่นออกไปเฮ็ดนะครับอยู่ศาลากลางจังหวัด แล่นไปถึงพุ่นพี่น้อง เขาบอกว่าบัตรประชาชนขาดอีกเฮ็ดบ่ได้แล่นกลับขึ้นมาเฮ็ดอยู่อำเภออยู่ในตัวเมืองนั่นแหละครับผมสระแก้วนั่นแหละครับมาต่อ บัตรประชาชนเนาะต่อบัตรประชาชนแล้วก็แล่นกลับขึ้นไปใหม่ <laughs> ไปเฮ็ด border pass กลับขึ้นมาก็มาเฮ็ดก็แก๊กๆอยู่ในบ้านนะพี่น้อง กระถางต้นไม้ ทั้งนั้นหมู่หอยหมู่แขวนไว้น่ะมันน้ำบ่ค่อยถือมันก็เลยสิตายนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดใหม่ ครับผม
มันออกไหม
ต้นน้อยๆบักเฟืองโดกโดกเด้อพี่น้อง เฟืองกระตะลิ่งปิงกับต้นนั้นว่ามันบ่ย่อมบ่แม่นเด้อพี่น้องตะลิ่งปิงย่างต้มพี่น้อง มีหน่วยบ่นี่
อร่อย
ลูกเขาเด็ดหมดยัง
จะน้อยจะใหญ่หนูก็เด็ดหมด
เขาเอาไปหมดแล้วใช่ไหม
เอาไป
อะไรนะตะลิ่งปิงอะเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม ลูกนึง
<laughs> ยังเหลืออยู่ลูกนึงนี่พี่น้อง
เอามา <laughs> กิน
นู่นอีกลูกนึง
นู่น
นี่ครับพี่น้องนี่
นี่
สมตาปิดเลยพี่น้อง นี่อีกลูกนึง
มาจะกิน นี่ลูกนึง
โอ้ยน้ำลายไหลออมสิน เอาส่องดูใกล้ๆด้วยนี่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  นี่นี่นี่
เอามา <laughs> ข้างล่างมีไหม
บักไงเลยอันนี้บักไงเลยนะ
ข้างล่าง
เกิดจากข้างล่างเหรอหรือหล่น
มันหล่นหล่นเมื่อกี้
ลูกใหญ่มากทำน้ำพริกดีๆกินอร่อยได้ล่ะ
มา
แต่กินดิบสดๆนี่ตาขับรถง่วงๆนะพี่น้อง ท่านเคยเก็บไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ง่วงๆนอนอย่าแต่มาหาว่าเอ็มลงเอ็มลอยเด้อพี่น้องกินแล้วมันบีบหัวใจแห้งอีหลีแต่คนกินถือก็สิถืออยู่ดอกว่าแต่พันกินบ่ไหวเห็นกินถึง2 ขวดนี่โอ้โหหัวใจเต้นปานรั่วกองเพลเลยพี่น้อง
อ่าหมดแล้วมั้ง
กัดตะลิ่งปิงโป๊ะเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องไอ้ตาคืน
ตาสว่าง
ตาคืนออกเลย ใส่ต้มปลาก็ได้ดิ พ่อเห็นอยู่ใน YouTube ก็ใส่ต้มปลา
อืม
แต่พันเคยต้มตั้งแต่ใส่ลูกกระท้อนนะครับผมใส่กระท้อน
อันนี้ไม่เคยกิน
ต้มปลาชะโดนะครับ ต้มปลาชะโดเพราะว่าแตะก้อนข้องแถวข้างบ้านพันนี่มีตั้งแต่ ปลาชะโดหลายนะครับ พวกปลาช่อนน้อยๆที่บ่ค่อยเห็นเลย แต่ว่าปีนี้เห็นปลาช่อนหลายปลาคอขึ้นมาเนาะครับ อันที่ไปจับกันได้ก็เพราะว่ามันขึ้นมาไข่นั่นแหละพี่น้อง มันขึ้นมามือฝนตกแล้วบัดนี้มันลงบ่ทันเนาะ น้ำเป็นแอ่งแอ่งแอ่งจังได๋ยังอยู่ มันก็พรางตัว <laughs> มันก็พรางตัวเก่งอยู่เนาะ
อืม
หายังไงก็หาบ่พอพี่น้องบ่บ่อนบ่ขึ้นเด้อ ปลาน้ำตื้นๆหน่อยๆมันย่านตายอีหลีคือว่า คือคนน่ะเนาะ แต่มันเป็นอาหารคนนะพี่น้อง
กินไปเรียบร้อย
เฮาบ่นี่เด้อพี่น้อง บ่ต้องบุหรี่กันเด้อ เดี๋ยวเลือกก่อน หนูไปเปิดไฟหน้าบ้านหน่อยสิลูก อุปกรณ์เตรียมมาแล้วพี่น้อง มึงออมสินได้อิหยังมาบัดนี้ รสดี ดูจากสีหน้าครับผม เป็นไง <laughs>
กินดู ชุ่มคอ
มันน้ำลายไหลว่าออมสินมากินอ่างกันไหม
เอาโตมันใส่โตมันตายมันตายนั่นมา
อร่อย
เอ้าที่แรกว่ามันบ่ได้หลายเท่าใดเด้พี่น้องแต่ว่าไข่ขาวหลายแท้ ไข่ขาวหลาย ทุกคนครับ ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวนั่งเลือกไข่มดแดงกันครับ กับออมสินออมสินได้ ตะลิ่งปิงมากินอ่างพอนะครับผมน้ำลายแตกหมด สมกระสม พี่น้องตะลิ่งปิงออมสิน กินไปแล้วหลายหน่วยแล้ว
แล้วก็กินต่อไป คู่กับพริกเอ็มไอ้นั่นนะมดอะ
อือหือ อือหือ สดชื่นครับ นี่
เอาจ้ะ
อันนี้เสียวไว้ย่ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งส่ง
เน่าปะเนี่ย
อันนี้แม่
อันนี้ผสม
อันนี้ผสมทั้งไข่ทั้งแม่เป้ง
มีแต่ไข่
เอาแม่เป้งนี่ขั่ว เอานี่ไว้ใส่ต้มปลา
จุ๋มเห็นน้ำปลาไหม
หน่อไม้สด กินแรงนี่
ต้มน้ำ ต้ม อันนี้ ใส่เกลือ
คั่วเกลือบัดนี้
คั่วเกลือ ใส่มาคั่วจังซี่ มันยำแล้วมันจะ เวลาเฮาเอาออกมาใส่แล้ว มันจะเสียอากาศ มันสิเสีย เห็นแบบนี้บ่มีเสีย
คั่วเกลือ แมงเม่าครับพะนะ แม่เป้งเด้อพี่น้องเด้อ คั่วใส่เกลือไว้ หนึ่งว่าแม่นเฮ็ดตัวใหญ่บ่แม่นนะ
แม่น ตัวใหญ่คือกัน
อันนั้นก็ตัวใหญ่อยู่ จนคับหนึ่งคับซึ่งเนาะ นี่ครับผม โอ้ หัวใหญ่คักเนาะ กินข้าวนำกันครับ จุ๋มสายล่าเฮ็ดน้ำพริกอ่องอยู่ว่าซั่น ครับทุกคน ต้มปลาคอใหญ่นะครับผม ต้มต้องหัวมันนะครับนี่ ต้มปลาคอใหญ่ ตอนนี้ต้มจืดนะครับ แกงปลาดุกครับ น้ำพริกกะปิและขั่วแมงอิหยังนะ เขาเรียกอะไรนะ ขั่ว เออ ขั่วแม่เป้ง <laughs> กินข้าวนำกันครับพี่น้อง เป็นไงครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ เออ
คำเดียวรู้เรื่อง นิ้ว
เข้ากันดีครับ แซ่บครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง เข้าไปนำเบิ่งหนังไปนำพี่น้อง ซุนหงอคง นำแสดงโดย นี่แหละครับ ซุนหงอคง อันนี้เป็นอะไร
จูบไก่ จูบไก่ ไม่ใช่อะไรไก่
หัวปลาพี่น้อง อ่อนซ้อน นี่ครับ แซ่บๆ ครับ
พ่อเป็นภาษาของจัก
ครับทุกคน วันนี้กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้ว กับข้าวก็มีส่ำที่เห็นนะครับ ต้มปลาใส่ไข่มดแดง ใส่แม่เป้งนะครับ น้ำครับ แกงปลาดุก กินกับครอบครัวครับ ตอนแลงครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดนะครับผม สวนหย่อม จัดสวนหย่อมดอกไม้ก็แก๊กๆ อยู่บ้านนะครับ งานบ่มี ตอนเช้าก็ออกไปคือจั่งบอกไว้ขั้นต้นนะครับผม ครับ แล้วกับข้าวมื้อนี้ก็หากินง่ายๆ นะครับ แหย่ไข่มดแดงสองสามฮังนะครับ มาใส่ต้มปลา ปลาค่อใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่นั่นยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ ตัวนั้นก็ถือว่าใหญ่เลยพี่น้อง ตัวที่ยิงไปนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้อง ทำ channel ช่องน้อยๆ การดอกไม้จัดเล่นนะครับ